อุ๊ย ใครส่งอะไรมาเนี่ย ขอดูหน่อยสิ ไว้แต่แล้ว หล่อมาก ไหนไหนไหนส่งอะไรมาจ้าสุดหล่อ สวัสดีจ้ะคนสวย หุยตาถึงนะเนี่ย ว่าไงจ๊ะสุดหล่อ อุ๊ย สุดหล่อตอบข้อความมาแล้ว ไหนดูหน่อยซิตอบมาว่าไงเอ่ย อยากจะขอยืมเงินลงทุนไปเปิดร้านกับเพื่อน อย่างนั้นหรอ อืม ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้
หยุดอย่าเพิ่งโอน แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าสุดหล่อที่คุยด้วยมีตัวตนจริง มีความรักในโลกออนไลน์ต้องดูให้ดีๆนะ ไม่อย่างนั้นอาจโดนหลอกโดยไม่รู้ตัว
Oh no!
มีสติใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันภัยมิจฉาชีพ
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดกรมประชาสัมพันธ์ส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการที่นี่เมืองสามอ่าวค่ะ
ร่วมเกาะติดสถานการณ์ทุกเรื่องราวทุกปัญหาแบบมีส่วนร่วมกับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในรายการ ที่นี่เมืองสามอ่าว
ต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เมืองสามอ่าวนะคะวันนี้พบกันวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันสุดท้ายของปีนี้แล้ววัน อังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้ดิฉันสุรางค์บารมีดำเนินรายการนะคะมาพร้อมกับคุณณัฐรุจาปรีดีค่ะทางเทคนิคควบคุมเสียงนะคะก็ติดตามรับชมรับฟังรายการที่นี่เมืองสามอ่าวได้นะตลอดทั้งปีที่เราเจอกันนะคะปีนี้เราจะมาส่งท้ายกันนะคะแล้วก็คิดว่าในวันนี้นี่ก็คงจะ เป็นคืนเข้าดาววันเข้าดาวของ พี่น้องชาวไทยหลายคนนะคะที่อยู่กระจายกันทั่วประเทศไทยนะคะโดยโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้ก็หลายพื้นที่ที่จะได้มีกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเรื่องของอุบัติภัยต่างๆก็ต้องให้ความ เรียกว่าควบคุมกันอย่างเข้มข้นทีเดียวนะคะแต่ก่อนอื่นเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เนื่องใน ที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินธรรมนาวาวังพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อเป็นของขวัญแก่ปวงชนชาวไทยเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะแบบที่หนึ่ง ปัญญาสัจจะความดีแบบที่สองเห็นกายตามความเป็นจริงแบบที่สามหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะคะทั้งสามแบบนี้สามารถที่จะไป ดาวน์โหลดได้นะคะที่เพจของทางสำนักพระราชวังเป็นปฏิทินพระราชทานนะคะธรรมนาวาวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะจากหน่วยราชการในพระองค์นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ค่ะ ในส่วนของ พระสังฆราชนะพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ท่านก็ได้ ประทานนะคะสำหรับพรปีใหม่นะคะเนื่องใน อภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโปรดประทานพระรูปและลายพระหัตถ์เชิญพุทธศาสเชิญพุทธศาสนสุภาษิตว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาตั้งมั่นแล้วอย่างประโยชน์ให้สำเร็จเป็นพระคติธรรมสำหรับความสุขปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยพรประทานว่าเนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอท่านจงตั้งมั่นในศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญาเพื่อความเจริญสำเร็จทุกประการเถิดค่ะนี่ก็เป็น ทั้ง พรนะคะแล้วก็ จากสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระคติธรรมสำหรับความสุขของพุทธศาสนิกชนนะคะในช่วงวันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะคะสำหรับ พี่น้องประชาชนในส่วนกลางโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วแล้วก็จะได้ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงสามารถเข้าพื้นที่นะคะเขาจะมีจุดคัดกรองฝั่งศาลฎีกานะคะซึ่งภายในก็ได้มีการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับให้ประชาชนประกอบกิจกรรมบริเวณสองฝั่งของมณฑปมากกว่า ห้าพัน คนค่ะและขอความร่วมมือด้วยนะคะในการ เข้าสักการะแล้วก็จะได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้แต่งกายสุภาพงดสวมชุดดำนะคะงดสวมชุดดำกางเกงหรือกระโปรงสั้นเสื้อสายเดี่ยวเกาะอกเสื้อบางกางเกงขาดอันนี้งดไม่สวมใส่เข้าไปในบริเวณพิธีนะคะแล้วก็ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มวัตถุมีคมสัตว์เลี้ยงเข้าไปในพื้นที่ค่ะนะคะวันนี้สำหรับกิจกรรมทั้งการร่วมสักการะพระเขี้ยวแก้วแล้วก็ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะขอ ให้ปฏิบัติตาม คำแนะนำด้วยนะคะ ในส่วนของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องดื่มพระราชทานเป็นเครื่องดื่ม หนึ่งหมื่น แก้วน้ำแร่ สามหมื่น ขวดให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มากราบสักการะพระเขี้ยวแก้วและสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้นะคะ ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ร่วมสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ เส้นทาง เขาก็จะมีการจัดในส่วนของทั้งทางบกนะคะทางขสมกเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการจัดรถโดยสารธรรมดาให้บริการประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในสองเส้นทางนะก็คือเส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงสนามหลวงจอดส่งใต้สะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งพระนครแล้วก็เส้นทางวงเวียนใหญ่ถึงสนามหลวงนะคะตรงข้ามศาลฎีกาให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้จนถึง สองนาฬิกาของวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใน เรื่องของ อุบัติภัยต่างๆนะคะวันนี้เรามาดูสถิติกันสักหน่อยนะคะสำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เช้านี้ก็ได้มีการประชุมศูนย์นะคะศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะตอนนี้ เรารณรงค์กันมา พร้อมกันทั่วประเทศนะคะช่วงควบคุมเข้มข้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึง ห้า มกราคมนะคะของปีหน้าสำหรับเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ซึ่งถือว่าเป็น วันที่สี่ของการรณรงค์ควบคุมเข้มข้นนะคะนับแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เมื่อวานนี้อุบัติเหตุ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะในรอบวันเนี่ยอุบัติเหตุสามครั้งผู้บาดเจ็บสามรายนะคะตอนนี้พอมาดูยอดสะสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึง สามสิบ ธันวาคมก็อุบัติเหตุ ยี่สิบเก้า ครั้งผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเก้า รายผู้เสียชีวิตยังคงมีอยู่หนึ่งคนนะคะตั้งแต่ วันแรกที่รณรงค์นะคะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็ณขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ ทางด้าน ทางด้าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้มีการสั่งการทุกจังหวัดจัดชุดปฏิบัติการคุมเข้มช่วงปีใหม่นี้ดูแลความปลอดภัยทั้งสถานบริการโรงแรมและกิจกรรมต่างๆถ้าหากพบการกระทำความผิดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเฉียบขาดและจริงจังพร้อมเปิดสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่ง ห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดนะคะ อันนี้จากข้อสั่งการของนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งที่ผ่านมาเราเห็นเหตุการณ์ เมื่อวันก่อนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงแรมย่านแหล่งท่องเที่ยวถนนข้าวสารนะคะที่ตั้งอยู่ถนนตานีเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งทางรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลก็ได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะคะประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามอำนาจหน้าที่ตรวจสอบด้านความปลอดภัยของโรงแรมที่พักตลอดจนสถานที่ท่องเที่ยวและสถานบันเทิงต่างๆนะคะและโดยเฉพาะในวันนี้แหละค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมซึ่งเป็นวันสิ้นปีนะคะวันนี้จะมีทั้งการจัดงานสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายกับสถานบริการและสถานที่ประกอบธุรกิจโรงแรมต่างๆจะได้ให้มีการจัด เตรียมงานกิจกรรมพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็ได้มีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินมาตรการควบคุมดูแลสถานบริการนะคะรวมถึงสถานที่ประกอบธุรกิจโรงแรมในช่วงเวลาดังกล่าวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้มาใช้บริการและป้องกันไม่ให้มีการกระทำผิดที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะคะได้มีการจัดชุดปฏิบัติการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจตรากวดขันสถานบริการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะทั้งการตรวจสอบใบอนุญาตประกอบกิจการสถานบริการใบอนุญาตขายสุราการกำหนดเวลาเปิดปิดสถานบริการและเข้มงวดไม่ให้ผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เข้าไปใช้บริการ การลักลอบเสพหรือว่าจำหน่ายยาเสพติดการลักลอบกระทำความผิดกฎหมายค้ามนุษย์และการลักลอบเล่นการพนันนะคะโดยหากพบผู้กระทำผิดกฎหมายก็ให้มีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเฉียบขาดและจริงจังค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของการดูแลความปลอดภัยของผู้เข้าใช้บริการโรงแรมก็ได้มีการกำชับผู้ประกอบธุรกิจในพื้นที่จัดทำบัตรทะเบียนผู้พักให้ตรงตามข้อเท็จจริงแล้วก็ตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะคะเพื่อป้องกันการก่ออาชญากรรมและมั่วสุมในเขตโรงแรมควบคู่ไปกับการตรวจสอบและควบคุมความปลอดภัยของอาคารอีกด้วยในด้านความปลอดภัยด้านของอาคารเนี่ยก็ให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดบูรณาการร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะเข้าตรวจสอบความปลอดภัยอาคารที่ประชาชนเข้าไปใช้บริการจำนวนมากนะคะเพื่อรีเช็คความปลอดภัยเพิ่มเติมค่ะซึ่งจากที่ได้มีการตรวจสอบในช่วงที่ผ่านมา ถ้าพบว่ามีสภาพไม่ปลอดภัยก็จะให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นออกคำสั่งให้แก้ไขให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะและถ้าหากมีการฝ่าฝืนกฎหมายให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ว่าด้วยการควบคุมอาคารอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนค่ะพร้อมทั้งได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดกำชับศูนย์ดำรงธรรมเปิดให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะพี่น้องประชาชนสามารถที่จะโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านต่างๆได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ซึ่งก็จะมีเจ้าที่สแตนบายรับประสานข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีวันหยุดนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ เมื่อช่วงเย็นดิฉันได้พูดคุยสัมภาษณ์ท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ทางคุณธนวัฒน์ เรืองเดชนะคะถึงการประชุมศูนย์เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ข้อสั่งการของทางท่านประธานแล้วก็ ความเข้มข้นในการที่จะเฝ้าระวังความปลอดภัยทั้งด่านทั้งถนนสายรอง พื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรมนะโดยเฉพาะในคืนส่งท้ายปีคืน วันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะเดี๋ยวไปติดตามรับฟังจากทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณธนวัฒน์เรืองเดชค่ะ
คือคือคือวันวันนี้นะครับเป็นวันช่วง ที่ อ่าเกี่ยวกับการเดินทาง อ่าขาล่องใต้ ก็ยังมีเยอะอยู่ อ่านะครับแล้วก็
ค่ะ
อ่าสัญจรทั่วไปนอกเหนือจาก อ่าการท่องเที่ยวเนี่ยการประกอบอาชีพก็ยังคงสัญจรขึ้นลง อ่าเยอะอยู่ปริมาณรถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับสถิติที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็มีอุบัติเหตุหกครั้งมีผู้บาดเจ็บแอดมิดหกราย เมื่อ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 วานนะครับก็ไม่มีผู้เสียชีวิต สำหรับวันนี้เนี่ยรอสรุปผลพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็สะสมของเราก็มีอุบัติเหตุ ยี่สิบหกนะครับสะสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มาจนถึงวันวันนี้นะครับยี่สิบเจ็ดครั้งมีผู้บาดเจ็บยี่สิบเจ็ดรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย นะครับแล้วก็การดำเนินการกับผู้บาดเจ็บนะครับก็ทาง โรงพยาบาลสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ได้ดูแล รักษาผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็วันนี้เองก็ได้ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วประมาณ สามถึงห้า ราย สำหรับผู้เสียชีวิตนะครับเกิดเหตุที่ บ้านหนองตาเมืองตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีนะครับทาง ท่านสิทธิชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับก็ได้ อำนวยการให้มีการ ดูแลด้านประกันภัยด้านพรบนะครับวันนี้ท่านเลยได้มอบหมายทาง สำนักงานปภจังหวัด นะครับบริษัทกลางนะครับ สำนักงานคปภจังหวัดแล้วก็นายอำเภอปราณบุรีนะครับร่วมไปมอบเงินเยียวยาให้กับ ผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ที่เกิดเหตุเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งรายเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการดูแล ผู้ประสบเหตุนะครับในส่วนของ เรื่องของมาตรการ ที่ได้เน้นย้ำทั้งส่วนกลาง และก็ทั้งในส่วนของจังหวัดเองนะครับก็มีการติดตามผลการ ปฏิบัติงานของทุกภาคส่วนโดยการสรุปรวมของจังหวัดในทุกเช้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ จากผลการทำงานนะครับทางคณะทำงานโดยการดำเนินการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้ สรุปเป็นเชิงมาตรการมาให้เน้นในเรื่องของด่านชุมชน เน้นในเรื่องของ การให้ข้อมูลการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้ในเรื่องของการป้องกัน ตามมาตรการ ทั้ง การผิดระเบียบกฎหมาย ให้แก่ประชาชนอย่าอย่าฝ่าฝืนแล้วก็เน้นให้หน่วยงานเข้มงวดทางด้านมาตรการนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบริการ ด้านถนนนะครับก็ มีการติดตั้งสัญญาณจราจรติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆทั้งของผู้ที่ อยู่ในจังหวัดเองและผู้ที่สัญจรผ่านไปมาอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่ นะครับแล้วก็ ถนนเพชรเกษมเนี่ยที่เป็น จุดก่อสร้างนะครับทุกจุดนะครับโดยการบูรณาการกันของทุกภาคส่วนก็ได้มีการเปิดพื้นที่ถนนให้กับประชาชนนะครับแล้วก็ติดป้ายไฟติดป้ายสัญญาณ นะครับเพื่อให้เกิดการสัญจรอย่างสะดวกแล้วก็ให้เกิดการระมัดระวัง นะครับยังไม่มีอุบัติเหตุบริเวณก่อสร้างถนน เพชรเกษมของจังหวัดเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณประชาชนที่ที่ให้ความร่วมมือและต้องขอขอบคุณแขวงทางหลวงนะครับแล้วก็ตำรวจทางหลวงตำรวจ ภูธรจังหวัดนะครับที่ร่วมกันดูแลนะครับและคาดว่า อุบัติเหตุในจุดก่อสร้าง คงคงไม่มี แล้วก็จากการอำนวยการร่วมการทำงานในจุดก่อสร้างบนถนนเพชรเกษมนั้นก็ทำให้การจราจรของเราก็ราบรื่น ไม่ติดขัด นะครับแล้วก็ในส่วนของปัญหาที่ยังคงเจออยู่ก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองนะครับจากสถิติสามวันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับร้อยละแปดสิบเราเกิดเหตุในถนนสายรอง นะครับถนนอบตถนนทางหลวงชนบทก็คือถนนในชุมชนนะครับ แล้วก็บุคคลที่ได้รับผลกระทบเกิดอุบัติเหตุร้อยละแปดสิบนะครับ ร้อยละเก้าสิบนะครับก็เป็นคนในพื้นที่ จังหวัดเราเองในแต่ละชุมชน ฉะนั้นสิ่งที่ยังคงเป็นห่วงโดยการ เป็นห่วงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บริหารจังหวัดนะครับ ก็ เป็นห่วงในเรื่องของ การ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับก็จะจังหวัดเรานะครับในพื้นที่ หลายพื้นที่เป็นที่ท่องเที่ยว นะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้มงวดและก็ให้ความร่วมมือกับการมีวินัยจราจรนะครับเพื่อเพื่อลดผลกระทบ ที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าหน้าที่ก็ขอให้ประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลเชิงป้องกันระวังให้กับพี่น้องประชาชนที่มาจากนอกพื้นที่มาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ภาพรวมของของประเทศนะครับก็โดยกระทรวงมหาดไทยโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้มีการติดตามการปฏิบัติงาน ของเจ้าหน้าที่ ทุกวันนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจแล้วก็ให้แนวทางการ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ ในการในช่วงสามวันที่ทางผู้ใหญ่เราได้ลงพื้นที่ดูตามจุดตรวจจุดบริการนี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะในจุดตรวจจุดบริการของเราทั้งสายหลักสายรองนะคะ
จุดตรวจจุดบริการของเราเองตอนนี้ที่เจอไม่ไม่มีปัญหาสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่สิ่งหนึ่งที่ทางผู้บริหารส่วนกลาง ก็คือจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็จากผู้ว่าราชการจังหวัดที่เน้นย้ำสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับก็คือหนึ่งนะครับไม่ปฏิบัติงาน แล้วตัวเองเกิดความเสี่ยงสองการตั้งจุดตรวจตั้งด่านชุมชนในการปฏิบัติงานให้ระวังตัวเองในเรื่องของการ อาจจะเกิดเหตุเสียเองนะครับก็ก็มีการกำชับในเรื่องนี้แต่ก็ยังยังไม่มีในบ้านเรานะครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่มีทุกทุกที่ก็ให้ให้ความร่วมมือทำงานได้ดีแล้วก็
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับด่านชุมชนด่านบริการต่างๆเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ค่ะอ่าและข่าวนี้ต้องขอขอบพระคุณนะท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะท่านธนวัฒน์เรืองเดชค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นการสัมภาษณ์นะคะทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณธนวัฒน์เรืองเดชสัมภาษณ์ไว้เมื่อคืนนี้แล้วก็ออกไปรอบหนึ่งในรายการคุยสบายสไตล์ไทยเมื่อช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะวันนี้ก็มีการประชุมศูนย์เราก็จะมีการประชุมทุกวันแล้วก็จะได้มีการสรุป ถึงการทำงานแล้วก็ปัญหาที่พบเจอแล้วก็แนวทางการแก้ไขของแต่ละส่วนต่างๆทั้งในส่วน หน่วยงานในจังหวัดแล้วก็ทั้งอำเภอด้วยนะคะศูนย์ศูนย์จุดร่วมจุดบริการต่างๆตรงไหนที่มีปัญหานะคะก็จะได้นำเสนอที่ประชุมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ว่าสิทธิชัยสวัสดิ์แสนนะคะท่านก็ ฝากความห่วงใยนะคะขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุขับช้าปลอดภัยใส่ใจอันตรายนะคะท่านสวัสดีปีใหม่ไทยมาด้วยให้ทุกท่านได้ เดินทางนะมั่นใจว่าชาวประจวบนั้นพร้อมที่จะดูแลนะคะ เข้ามาในพื้นที่ประจวบนะคะถ้าท่านเคารพกฎจราจรนะไม่ขับรถเร็วเกินกำหนดเมาไม่ขับแล้วก็สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่รถจักรยานยนต์อันนี้ก็จะทำให้ปลอดภัยแล้วก็ในส่วนของเส้นทางยาวๆนะคะที่มีสะพานก่อสร้างก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะปีใหม่ขับขี่ปลอดภัยถึงที่หมายไร้อุบัติเหตุนะคะเราสามารถ ช่องทางติดต่อจุดตรวจจุดบริการทั้งแปดอำเภอเรามี คิว อาร์ Code ท่านไปที่เพจนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจของจังหวัดประจวบเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็เพจของสวทประจวบคีรีขันธ์นะคะท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปถึงจะได้ดูจุดตรวจจุดบริการแล้วก็เบอร์ที่จะรับแจ้งเหตุได้นะคะอันนี้ก็ เป็น ส่วนหนึ่งของบริการและความห่วงใยนะคะที่ทางจังหวัดโดยท่านผู้ราชการจังหวัดสิทธิชัยสวัสดิ์แสนนะคะ ห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงท้ายนี้เดี๋ยวในช่วงหลังจะให้ฟังเมื่อวานนี้ในรายการเคลียร์คัดชัดเจนค่ะ ช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกามีรายการเคลียร์คัดชัดเจนนะทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะคะได้มีการพูดคุยกับนายแพทย์อภิชาติรอดสมรองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนน่าจะเข้ากับบรรยากาศ การเดินทางท่องเที่ยวในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยว วันนี้ในรายการที่นี่เมืองสามอ่าวให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังรายการเคลียร์คัดชัดเจนในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะแล้วก็ส่งความสุขในช่วงสิ้นปีให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับ รายการที่นี่เมืองสามอ่าวปีหน้าค่ะปีหน้าก็คือวันพรุ่งนี้นะคะหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแล้วก็คืนนี้คืนข้ามปีไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่จังหวัดประจวบจุดเข้าดาวคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะไม่ยิงปืนขึ้นฟ้านะคะมีความผิดนะคะแล้วก็ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการจุดพลุอะไรต่างๆค่ะ วันนี้ดิฉันสุรางค์บารมีและคุณนรุจาปรีดีนำรายการอำลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฉันและเธอเคยบอกกัน เป็นคำมั่นสัญญา ไม่มีวันจะเลิกรา ไม่ว่านานเท่าไร แล้ววันหนึ่งเธอกลับคำเปลี่ยนไปคบคนใหม่ จากคราวนี้จึงเข้าใจ เรื่องความรักได้ดี เมื่อฟ้าก็ยังเปลี่ยนไปได้ทุกวัน ต้นไม้ก็ยังเปลี่ยนแปลงผลัดใบ สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะลังหรือไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจ อาวรณ์
จับมือกันไว้ อวยชัยอวยพร สุขสโมสรเริงรมย์
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามางเมินระทม
รวมน้ำใจ ให้เกลียวกล่อม จงถืออารมณ์อภัย
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะลังหรือไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน แย้มยิ้มยินดีปรีเปรมสุข เกษมเปรมใจ
เรามาตั้งต้นชีวิต กันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี
ประสานน้ำใจเราไม่ให้รักข้าง ตั้งต้นทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมั่นทวีร่วมกันรับปีใหม่เธอ สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
ร่วมเกาะติดสถานการณ์ทุกเรื่องราวทุกปัญหาแบบมีส่วนร่วมกับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในรายการ ที่นี่เมืองสามอ่าว